นี่คือยังไงครับต้องต้องจุ่มนี่ก่อนเหรอ
จุ่มก็ได้ไม่จุ่มก็ได้แล้วแต่คุณไง
ผมบอกแล้วผมคือคนแรกในโลกที่ได้กินปาท่องโก๋หมูเด้งหมูกรอบชิ้นโคตรใหญ่
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Creative and Prop หนึ่งตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริง ๆ และตำแหน่งที่ สอง ตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกันทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่น ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajumma job at gmail dot com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้
สวัสดีครับเกาหลีปลอมครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่รีสอร์ทของผมครับวีวีฟิโอเล่แต่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น คือเมื่อคืนฝนหนักมากๆนะฮะสะพานของ รีสอร์ทผมคือ หักไปแล้ว คือปกติสะพานเนี้ยจะไว้ข้ามไปเพื่อไปเอารถนะ เพราะตอนฝนตกน้ำมันจะขึ้นสูงมากตรงเนี้ยเห็นว่าน้ำแรงมากถ้าเกิดขับรถไปอ่ะมองทางแทบไม่ได้ แล้วก็บอกว่าน้ำมันจะแรงมันจะซัดจนแบบรถจะล้มได้นะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับ คือรีสอร์ทเราก็มีทางเขาเรียกว่าทางออกฉุกเฉินอยู่นะฮะก็คือใครมาพักรีสอร์ทเราไม่ต้องกลัวพี่บุญหาทางได้ทุกอย่าง ใช่ไหม เพราะว่าสะพานเนี่ยพี่บุญก็เป็นคนทำเอง เดี๋ยวพี่บุญก็ต้องซ่อมเอง วันนี้เราจะไปกินแต่ร้านมิชลินหนึ่งวัน เฮ้ย เสียงอะไรวะพร้อมเลยยัง
โดนบ่นแต่เช้าเลยทุกคน เพราะว่าวันนี้ ก้มไม่ได้เลย ทัดหวงทัดหวงชุด
ทำไมก้มไม่ได้ อ๋อทำไม
<laughs> ยา
ให้ทุกคนดูภาพจากมุมสูงครับเราจะเริ่มบินโดรนแป๊บหนึ่งนะฮะ ว้าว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  เออแรงจริง โอ้
ชานม
สีเหมือน มีเช็ค
โอปป้าอาจจะว่ามีเค้กแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีมีเค้กรสชาตินมกินเลยทุกคน
อืมของหมด
ใช่
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศรีสอร์ทผม เฮ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยรีสอร์ทกูอยู่ไหนวะ เอ้ยรีสอร์ทไทยโอ้ ตกใจเลยพี่บูลปกติสะพานเนี่ยพี่บูลใช้เวลาสร้างกี่ปี
จะอยู่ได้ประมาณปีกว่า
อยู่ได้ปีกว่าก็คือทุกครั้งที่ฝนตกน้ำแรงก็จะหลุดอยู่ดี
อันนี้ครั้งครั้งที่สามแล้วหลุดครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามอ๋อคือถ้าเกิดว่าน้ำมันแรงเงี้ยก็จะหลุดถูกไหม
หลุด
อ่า
เดี๋ยวเราต้องยกพื้นอีกหน่อยนึง
ยกมือหน่อยเฮ้ยพี่บูลอย่าผมกลับมาเย็นๆครับคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางตอนนี้เราอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรนะดอยแม่วางนะฮะต้องลงดอยประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งปะ เออหนึ่งชั่วโมงนะ ก็ถ้าใครมาพักวีวีก็เที่ยวตามเราได้เลยครับ
ลุยดี
อืม หรือถ้าใครมาวีวีเร็วๆนี้ก็มาช่วยพี่บูลสร้างสะพานด้วย ถึงร้านที่หนึ่งเรียบร้อย
ตลาดยังไม่เปิดเลยทุกคน ไม่รู้ว่าร้านจะเปิดเปล่าไปลองดู
เป็นมิชลินที่อยู่ในตลาดเนาะร้านมิชลินอยู่ไหนอะ โอ้ไม่รู้เลย นี่ไงทุกคน นี่นะฮะได้มิชลินตั้งแต่ปียี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ปีหน้าก็จะได้เหมือนกันใช่ไหมฮะเอาทุกปีเลยใช่ไหมเอาทุกปีเลยเหรอ
ไฟ
อันนี้เป็นร้านร้านอะไรฮะ
ร้านขนมจีนสันปากซอยก็ได้
ร้านขนมจีนสวนปลาข่อยครับ
ขนมจีน สุปปะข่อย
สันปากข่อย
สันปากข่อย
สันปลาคอย อันไหนอร่อยสุดอ่ะ
อร่อยทุกอย่างครับ
นี่ อร่อยทุกอย่างการันตีด้วยมิชลินนี่เขาบอกว่าเขาเปิดมาประมาณจะห้าสิบปีแล้วนะเมนูไหนที่ผมควรจะกินบ้างครับพี่วันนี้
ถ้ากินเผ็ดได้ก็น้ำเงี้ยวเลยไหม
น้ำเงี้ยวเหรออ่ะงั้นน้ำเงี้ยวที่หนึ่ง
นี่คืออะไรเหรอคะ
ข้าวเงี้ยวครับ
เฮ้ยลองไหมไม่เคยกินเลย
อ่า เอานี้มาลองด้วยเท่าไหร่ครับพี่สองอัน
สองอันสี่ร้อยครับ
เฮ้ย
สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
อันนี้สามสิบนี่สิบบาท
เฮ้ยถูกมากเลยนะ
ช้อนอยู่ด้านขวานะ
นี่ชามนี้สามสิบบาทนะฮะเยอะนะ อ่าเป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะอันนี้คือยังไงครับต้องต้องจุ่มนี่ก่อนเหรอ
เอาจุ่มก็ได้ไม่จุ่มก็ได้
อ๋อ
แต่แล้วแต่คุณไง
ต้องใช้มือจุ่มได้ไหม
เอาเอาลองเอามือก็ได้ลอง
อืม น่ากินเหลือเกิน มิชลินไม่เคยเห็นเลยนะข้าวข้าวเหนียวเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
จริง
ตั้งแต่เด็กเกิดมาก็ไม่เคยกิน
มันคืออะไรเฮ้ยมันเป็นข้าวน้อยน้อยอ่ะ
อ๋อเป็นข้าวอ๋อเอาเลือด
ข้าวไปคลุกกับเลือด
ขอชิมข้าวก่อนไป อืม อืมอร่อยอร่อย
อ่า
มันไม่เคยกินมาก่อนเลยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยเฮ้ยข้าวมันมีแบบรสชาติอยู่แล้ว
เค็มๆลองอันนี้ดีกว่าทุกคนอันนี้คือแบบดังมากๆนะคะก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ่ะ นี่คือตัวที่ได้รางวัลมิชลินเลยนะให้เลือดเยอะมากไป อือหือ สดสดเฮ้ยอร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
อร่อยจริง
เอออร่อยอร่อยมากเลยว่ะรสชาติจัดจ้านนะเผ็ดเค็มเปรี้ยวครบ ต้องกินร้อนๆนะคนเนี่ยอันนี้กำลังร้อนๆเลย อืม
ดีเกินอ่ะ ว้าวน่ากินมาก อืม พอน้ำเงี้ยวเขาเข้มข้นมากเลยอ่ะทำถึงเวอร์ไม่เคยกินน้ำเงี้ยวอร่อยขนาดนี้
ดีจริงๆ อืม แล้วเออชามละสามสิบให้เลือดอะไรเยอะมาก
อืมมันถูกมากเลยอ่ะ
อืม เลือดเยอะมาก
สามสิบบาทราคานี้ไปอยู่กรุงเทพนี่คือแบบคนต่อแถวอ่ะทุกคนเชื่อปะ
อืม
ทุกคนต่อไปเป็นร้านข้าวเกรียบปากหม้อ ที่ได้เรามิชลิน
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ทุกคนนี่ไงเป็นเครื่องทำข้าวเกรียบมาทุกคนแต่เหมือนว่าร้านเขาจะแบบทำสำเร็จไปแล้วปะ
อ๋อนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ลุงพาจร
ลุงขจรมิชลินนะฮะปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ
อ๋อเป็นแบบทำไว้
นี่คือ
นี่ปากหม้อ
เสร็จแล้วเหรอคะ
อันนี้ปากหม้อ
อ่า
นะคะนี่ปากหม้อนี่สาคูนี่จะเอากล่อง
อ๋อ
เอาสองอย่างเลย
อ๋อมิชลินตั้งแต่สองพันยี่สิบสามอะนะสองพันยี่สิบสามสองพันยี่สิบสี่สองปีแล้วสามปีเหรออันนี้นี่เหรอ
ยี่สองยี่สาม
อ๋อนี่ยี่สิบสอง อ๋อยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อ๋อ
ทุกคนกล่องละยี่สิบบาทเองอะ
แค่ยี่สิบบาทนะ
มาดูกันก่อนว่าข้างในได้ขนาดไหน
ถูกมากอันนี้คือเขาดังเรื่องปากหม้อที่สุด
ปากหม้อไม่เคยเห็นปากหม้อเป็นแบนๆอย่างนี้เลยอะปกติปากหม้อจะเป็นแบบเหมือนเจดีอะเนาะนูนๆกลมๆใช่อันนี้เป็นปากหม้อแบนๆปกติไม่เคยกินปากหม้อใส่กะทิเลยทุกคน
แบบพันเป็นเกลียวๆปากหม้อต้องใส่กะทิเลยเหรอ ในเซ็ตก็จะมีน้ำกะทิกับ
หอมเจียว
เฮ้ยกระเทียมกระเทียมเจียว
อ้าว ใส่น้ำกะทิเลย
อะไรวะ
เย้
งำงำงำ เป็นยังไงฮะมันเป็นยังไง
อร่อยมาก
มันดูจุซี่มากเลย
อืมมันนิ่มมากเลย
อือหือ
อร่อยมาก
อร่อยเฮ้ยเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่โปะด้วยเนื้อนี่ปะ
มาลองสาคูกันสาคูของโปรดมาก
อื
นุ่มมากนี่
ม เด้งดึงดูดึง อืม
อืม สาคูคือความแบบปกติสาคูมันจะหวานหวานอันนี้มันมีความเค็มอ่ะ
อืม
เค็มหวานหวาน
แป้งหอมแต่ว่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ไหนเลยไส้
อืมแล้วตองแป้งอ่ะไม่หนาเวอร์แบบกำลังดีอ่ะตั้งแต่เคยกินสาคูมาอันนี้อร่อยสุดในชีวิตผม
เค็ม
อืม
สาคูอร่อยจริง
อันนี้คืออะไรอ่ะ ขนมเบื้องยวน
ขนมเบื้องยวนทุกคนอ๋อปกติขนมเบื้องยวนอ่ะมันจะเป็นแบบว่าห่อมาเว้ยแต่อันเนี้ยมันมันแบบเหมือนอาหารเลยเนาะไม่เหมือนขนมเลยอ่ะ
อืม นี่คือแบบเหมือนยำ
อืม
อันนี้จานนี้ห้าสิบบาทนะทุกคน
อืม
อืม
เปรี้ยว
รสชาติของเนี้ยเปรี้ยวๆหวานๆกินแล้วสดชื่น
ดี
เลยเลย
ดีทุกอัน
คุณน้ำเปิดมากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบปี
สี่สิบปีแล้วเหรอ
สี่สิบปีแล้ว อยากมีอย่างนี้ไว้ใกล้บ้าน
เออจริง อร่อยจริงว่ะ และก็ถึงแล้วครับร้านธนาโอชาไม่ขายดีอ่ะ
ครับครับ ของมันอร่อยครับผม
ของมันอร่อยใช่ไหม
ของไม่อร่อย
โอ้แต่แค่แค่เดินมาหน้าร้านนะทุกคนผมได้กินแบบความหอมของก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่ะนี่นะทุกคนมีมิชลินนะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบนะครับ
ห้าปีสอง
ข้าวน้ำชิ้นล้วน
ปีหน้าก็จะเอาอีกถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมเอาทุกปี
ทุกปีตลอดชีวิตเลยครับ
ตลอดชีวิตเลยอันนี้คุณคุณพี่เหรอ อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้ก็เจ้าของร้านใช่ไหม
คนนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่ดังจริงอ่ะโน้ตอุดมยังมานะน่ะ นี่มันมอสมอสผมพูดอีก
ปวดท้องล่ะ
โอ้โหนี้ตั้งแต่ขับรถมาจากวีวีแล้ว ทุกคนอย่าไปเออที่บ้านป้าศรี โอ้โหนี่คือเย็นตาโฟคือจริงผมไม่ได้กินเย็นตาโฟมานานมากตั้งแต่เด็ก
ทุกคนดูเครื่องมันแบบให้มาแน่นมากและอันนี้คืออันนี้แบบเป็น signature เขานี่ไงที่เขาบอกเต้าหู้แล้วมียัดไส้หมู
คือนี่เหรอ นี่คือเฮียเกาะ หกเยียนหกเยียน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคนก่อนให้น้ำเย็นตาโฟมันละมุน อ่าอ่าเริ่มชมพูละ
อันนั้นแหละ
ไอ้ฮกเกี้ยนน่ะนะ
อืม
ที่มีอยู่ชิ้นเดียวนะเอาไปเลยเหรอ
ใช่
เป็นไง
อ้า วหมูมันนุ่มๆลื่นๆเว้ย แล้วแบบเต้าหู้เข้ามาก
หมดละ เกียนกูนี่ ห้องเกี๊ยว ห้องเกี๊ยว อือหือ อืม อร่อยยิ่งตอนแรกกินไปปุ๊บมันมีความหวานก่อนเว้ยสักพักมันเผ็ด สักพักมีความเค็มๆหน่อยรสชาติมันมาทีหลังอ่ะมันตามมาอร่อยเส้นนุ่ม
อืม เขาบอก เขาบอกเขาได้มิชลิน
นุ่มลื่นนุ่มลื่น
อ่าตรง อันเนี้ยเย็นตาโฟนะทุกคนเส้นอะเลือกได้หมดเลยทำมาลองอันนี้หว่าทุกคนมันคือปอเปี๊ยะสดปูน่ากินมากดูดิปูคือแบบให้มาเยอะมาก
อันนี้เขาให้ซอสมัสตาร์ดนะใส่มาแล้วเลย
ใช่มาลองกัน
เฮ้ยไม่แตกหมดเลยวะ แตกหมดเลย
อืม
เป็นยังไงฮะ
ทำ อร่อยแป้งนุ่มมาก
อื อ
เครื่องแน่น
รสชาติไม่ได้เข้มเกินไป
ปูไปไหน
กำลังดี อืม เป็นไงฮะ
อืม
อันนั้นมันมีมัสตาร์ดจริงๆอืมอันนี้ห้าสิบบาททุกคน
ห้าสิบบาทเองนะทุกคน
อืมเอาไปเลยมิชลินปีสองพันยี่สิบห้าผมให้เลย
เก็บไม่ให้คนให้แล้ว เปรี้ยวไปหมดแล้วอ่ะสิ
โกนเอง สวัสดีครับวิอะไรวิอะไร
เอ้ยมันเป็นรูปไดโนเสาร์ปะ
มานี่คือต้องกินนะครับคือปาท่องโก๋ที่ได้มิชลินมากี่ปีแล้วครับพี่สี่สิบปี มิชลินสี่สิบปีอ๋อมิชลินสี่ปีแต่เปิดร้านมาสี่สิบปีผมผมอยากได้แบบพิเศษหนึ่งอันได้ไหม อยากได้รูปหมูเด้งอ่ะ
พี่เดี๋ยวโทรหาโกเหน่งมาทำให้ได้ไหม
โทรหาโกเน่งเลยเหรอ
ได้
เอาเหรอจริงเหรอเขามาเหรอ
เฮ้ยคนกำลังทอดอยู่เลย
อ่ะ เรียกเขามาเลยเราจะลองให้เขาทำเป็นปาท่องโก๋รูปหมูเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยไงมีหลายลูก
มีกบมังกรช้างไดโนเสาร์ จระเข้ นี่แล้วนี้คุณคุณแม่ทำเป็นรูปๆอื่นๆได้ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ค่ะต้องรอให้ป้ามาทำ
เอาเหรออ๋อโอเค
เด็กๆจะทำได้ห้าแบบ
อ๋อเด็กๆทำได้ห้าแบบ
อ๋อ
อ่าเกิดจากอะไรครับทำไมถึงทำเป็นตัวไดโนเสาร์พวกนี้
สมัยก่อนเราก็ทำมังกรอยู่แล้ว
เอาทำมังกรอยู่แล้ว
ทำมังกรอยู่
แล้วพอหลังจากนั้นก็คือแบบเริ่มปรับเรื่อยๆมีหลายๆตัวอ่านี่น่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยในโลกเลยนะที่ทำปาท่องโก๋เป็นรูปลายต่างๆผมไม่เคยเห็น วันนี้คุณโกเหน่งไม่อยู่นะครับทำธุระเพราะนั้นผมเลยอาสาสมัครจะมาเป็นคนปั้นหมูเด้งเองเริ่มยังไงอ๋อ
คือเราต้องใช้ตับ
เอานี้ตัด
ตับ
หมูเด้งทำไงวะคือเราต้องตัดเป็นแบบว่าแบนๆแล้วอย่าไปทอดมันจะพองเองเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือ reference หมูเด้งของเรา อ่ะอันนี้หัวมันจะกลมๆหมูเด้งจะขาสั้นๆใช่ไหม
เป็นแง่งขิง
ขาสั้นๆ เฮ้ยเหมือนเลย
ไหม
นี่เหมือนไหม หมูเด้งอ่าปาท่องโก๋หมูเด้ง
ทุกคนให้ดูรูปก่อนจะทอดนะมันคือเป็นอย่างนี้แล้วดูทอดเราจะเป็นยังไง โอ้ป้าทำอะไรร่วง
อ๋อนี่ มืออาชีพมืออาชีพมา
ระวังโดนน้ำมันนะ
เอาเหรองั้นงั้นฝากวางให้หน่อย
จะเป็นตัวอะไรเอ่ยเอาจัง
นี่แหละหมูเด้ง เดี๋ยวรอทอดกันครับทุกคนแล้วดูว่าจะเป็นยังไงหมูเด้งเรา คร
หมูเด้งัมาแล้ว
บ และนี่ก็คือน้องหมูเด้ง เหมือนอยู่ดูไปดูมาทำไมมันเหมือนแรดมากกว่าพี่โป <laughs> มาเดี๋ยวจะมาลองเลยฉันจะลองกับนมข้น
สังขยานะทุกคนจุ่มหัวไดโนเสาร์ลงไปในสังขยา
ลอง อืม ก็
อืม
นี่หมายเขาเขาแต่งเติมให้เมื่อกี้หูมันหลุดเฮ้ยกรอบมาก
มันไม่กรอบข้างในเหนียวนุ่ม
อืมแป้งมีความหอมนะแป้งมีความหอมหอมแป้งปะ อ้าวร้อนอ้าว
อืม
อ้าวร้อน อ้าว
ใหม่
อืม
ขอใหม่ก่อน
ผมบอกแล้วผมคือคนแรกในโลกที่ได้กินปาท่องโก๋หมูเด้ง
นมข้นคือ the best ของปาท่องโก๋แล้ว
ผมรู้สึกว่านมข้นปาท่องโก๋ที่กับนมข้น
อืม
ตกชิ้นละประมาณยี่สิบถึงสี่สิบบาทนะทุกคนขึ้นอยู่กับความยากของตัวอร่อยสังขยาก็ไม่ได้หวานมาก
อืม
ตอนแนวจะเจอถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานนะต้องสังขยา
จริง
แต่ก็อยากฟินสุดต้องนมข้นมีกาแฟเย็นขายด้วย จะบอกว่ารสชาติอะจริงๆจะไม่ค่อยเหมือนปาท่องโก๋เท่าไหร่จะเหมือนในตัวไอ้กลมๆที่เป็นตุ๊บป่องเขาเรียกว่าตุ๊บป่อง
อืม เออใช่ไม่ไม่ค่อยเหมือนปาท่องโก๋เพราะว่าเพราะว่ามันแน่นมากเลยเว้ยแป้งอ่ะ
คือมันจะเป็นไส้แบบแน่นๆอย่างนั้น ปกติ ใช่ ปาท่องโก๋จะต้องแบบกวงๆ
เออ
อืมอันนี้ออกแนวตุ๊บป่องแต่ถ้าเกิดให้จัดระดับความเซียนปาท่องโก๋แล้ว
อืม เสียงดูกรอบมากเลย
เฮ้
อ๋อ
ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะอะไร
ทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้เห็นเก็บน้ำฝนอยู่ทำอะไรเก็บไปทำไม
เก็บไปไหนเก็บไปไหน
เก็บไปไหน
เก็บไปกินเหรอไม่ใช่เอา
เอา เอาหนีไปไหนแล้ว เอาหนีไปแล้ว
ไปฟ้องแม่แล้วพี่
ไปบอกแม่
หนูรู้จักพี่เขาเหรอ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้จักแล้ววิ่งหนีทำไมเมื่อกี้วิ่งหนีกลับบ้านเฉยเลย
ดูทุกวัน
ดูทุกวันขอบคุณครับผมชักจะเริ่มอิ่มแล้วเนี่ยสิ
ก๋วยจั๊บช้างน้อย
ช้างม้อย ก๋วยจั๊บช้างม้อยตัดใหม่โอเคเดี๋ยวเรามาดูได้มิชลินตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายมานานนะครับร้านนี้
ห้าหกสิบปีแล้วค่ะ
ห้าสิบปีเลยเหรอ
นานมาก
โอ้ นี่เป็นมิชลินตั้งแต่ปีสองศูนย์นะนวลโหดมากปีสองห้านี่กะว่าจะเก็บไหม
ค่ะ
ได้นะไม่มีอ่ะเมนูไหนที่แบบว่ามิชลินสุดอะ
ก็มีก๋วยจั๊บอะค่ะมีหมูกรอบมีไส้
ก๋วยจั๊บใช่ไหม งั้นเอาเอา signature เลยครับก๋วยจั๊บหนึ่งชามครับผม
อ่า
ตอนนี้ผมเริ่มแน่นแล้วนะกินเยอะเกินมันเนี่ยที่เรามาเชียงใหม่อาทิตย์เดียว
น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นมาสองโลแล้วทุกคน
โอ้เครื่องโคตรแน่นทุกคนอันนี้ชามเท่าไหร่ครับพี่ แปดสิบบาทเหรอโอ้เครื่องแน่นมาก
เครื่องเยอะมากเลยทุกคน
ขอชิมน้ำก่อนเลย
ต้องเส้นเลยอย่างแรก
น้ำก่อนสิ
อ่ะน้ำก่อนน้ำก่อน
เอาคนก่อนเอาคนก่อน อืม นัวนัว
อืม
กลมกล่อมนัวมีความแบบพริกไทยปะ
ความแบบ ข้นๆเออ
มีความพริกไทยนะโดดมาอยู่นะผมว่าไม่ต้องปรุงเลยเนี่ยคืออร่อยตั้งแต่อยู่แล้วอะ อืม นุ่มหมูกรอบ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 ชิ้นโคตรใหญ่
ใหญ่เกิน
ดูดิ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย อื
อือหือน่าเดี๋ยวกรอบมากกรอบมาก
ม อืม อ่ะใส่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 
ใส่ใส่ใส่ มันไม่ใช่ไส้หมูใช่ไหม
ใส่หมู
ไส้หมูเหรอคะไส้หมูสับ
ใส่หมูอ๋อยัดหมูสับเข้าไปอ่า
อ๋อ
อื
อุ้ยแกอร่อยมากอร่อยมากไส้นี่แหละ
ม ผมว่าทุกคนต้องมาว่ะสั่งพิเศษไส้เลยขอไส้เพิ่มถ้าใครมาผมบอก ฟินเขาอยากให้เราลองทานข้าวหมูกรอบเลย
ใช่ทุกคนน่ากินมาก
นี่
มาลองกัน
แต่บอกแล้วหมูกรอบร้านนี้แม่งสุดมากมันจะกรอบแบบกรอบมากแต่ข้างในมันจะไม่แห้งบางทีเราเคยกิน่แบบหมูกรอบที่แบบว่ากรอบใช่ไหมมันจะแห้งหมดอืมแต่เนี้ยดูความเนื้อของเขาอะมันไม่ได้แบบแห้งอะเก็ตปะมา
ใช
ก็หมูนี่มีแต่เนื้อกับหนังมันไม่มีห้าโลเหลือโลครึ่ง
อ๋อไม่มีมันมีแค่เนื้อกับหนังอ่า
เนื้อติดหนังไม่มีมันเลย
เออ มันน้อยมากปกติจะมีมันตรงช่วง
มันน้อยมากใช่ใช่
ใช
หนัง่เยอะๆ
ใช่
คือคุณน้าเลือกมาแบบให้มันไม่มีมันเลยใช่ไหม
ต้องมาล่อเองค่ะห้าโลเหลือโลครึ่ง
อ๋อ โอ้โห
โอ้
หายไปเยอะมาก
อ่ะ ให้ฟังเสียงฟังเสียง
ไม่มีเสียงอ่ะเดี๋ยวผมเอง กรอบมาก
กรอบจัดกรอบจัด
อืมอีกคนไม่ยอมความกรอบช่วยด้วยทุกคน
จะกรอบกว่าจะกรอบกว่า มามา
ใช่อาร์ตอิ่มแล้วเนี่ยพัดยังสุดทุกร้านเลยอ่ะมันชอบกินมากทุกคน
คือตัวน้ำที่เขาทำมา มันแบบไม่หวานไป ไม่เค็มไป มันกำลังดีเลยนะน้ำที่เขาราดหมูกรอบเขามา
ใช่เลยถ้าต้องหยุดก่อนทุกคนเดี๋ยวมัน มันจะเต็มรอบกระเพาะอาร์ตเกินไปเหลือน้อยเลยนะพี่
ถึงละร้านสุดท้ายเราจะมาร้านข้าวซอยมิชลินข้าวซอยลุงประกิตแต่ร้านปิดไปละ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนถามร้านข้างๆ
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า เมื่อเช้าลุงแกก็เปิดแหละแต่น้ำท่วมอยู่แกก็ปิดไปเลย
อ๋อแล้วเขาบอกอะไรอีก
แต่เขาบอกว่ามันอร่อยตรงไหน ทำไมต้องมากินด้วย
ลุง
โอเคคือตอนเช้าเนี่ยตอนนี้ช่วงเชียงใหม่กำลังน้ำท่วมเยอะวันนี้เราบอกว่าสะพานรีสอร์ทกำลังพังเลย
ใช่น้ำท่วมหนักเลยทุกคน
ก็คือ ใช่ก็คือท่วมมาหมดแล้วเขาคิดว่าคงแบบว่า
เพิ่งลงน้ำน่าจะเพิ่งลงนะแล้วเขาก็เลยปิดไปตั้งแต่ตอนน้ำท่วม
ใช่ ใช่
ก็เลยอดกินร้านสุดท้ายเลย
แต่ไม่เป็นไรผมไม่ไหวแล้วกินเยอะมากวันนี้ทั้งวัน
<laughs> ตัวจะแตกแล้วทุกคน
อืมโอเคครับคนก็วันนี้นะครับเป็นการรีวิวร้านมิชลินไกด์ต่างๆทั้งหมดในเชียงใหม่ซึ่งจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะแต่เนี่ยราคาที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากไปมาละ
มิชลินไกด์ที่เชียงใหม่อ่ะคือแบบราคาดีมากราคาดีมากเกินไป
ถูกมากอืม
<laughs> ราคาแบบถูกแล้วก็อร่อยเกินนะทุกคนอร่อยเกินราคามากๆเลยอันนี้แบบยอม
จริงถูกเกินถูกเกิน อืม นั่นแหละครับถ้าเกิดใครอยากให้เรามารีวิวอะไรอย่างนี้อีกนะหรือจะให้ไปมิชลินจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไว้รอบหน้าอาจจะเป็นจังหวัดของคุณนะครับคนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ
เดี๋ยว ขึ้นดอยแล้วแบบถ้าระหว่างทางนั้นน้ำหนักนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะถ่ายเบื้องหลังการเข้ารีสอร์ทตัวเองของทัศให้ดู
อ่ะรอดู ไป กับรีสอร์ทวีวีฟิโอเล่
<laughs> ข้ามน้ำแล้ว อุ้ยแรงมาก โอ้ ขอเป็นก้า โอ้แรง น้ำป่า โหดมาก
วีวีฟิโอเล่มาพักได้ครับคนของผมเอง
โอปป้า and อาจุมะ
มี
มีเช
มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก
ระบบเผาผลาญ
โอปป้า and อาจุม่ามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้